วางโน้ตบุ๊กนะครับ ถ้าเราวางโน้ตบุ๊กบนที่นอนหรือที่อ่อนนุ่ม ซึ่งมันไปบังช่องระบายความร้อนเนี่ย มันจะทำให้โน้ตบุ๊กพังไว เพราะว่าความร้อนมันจะถูกสะสมอยู่ภายใต้ตัวเครื่องนะครับ ปกติโน้ตบุ๊กทั่วๆไปเนี่ยเขาจะมีช่องระบายความร้อนอยู่ใต้เครื่องด้านข้างเครื่องต่างๆนะครับ ซึ่งถ้าเราใช้งานบนพื้นราบแบบนี้หรือว่ามีที่รองโน้ตบุ๊กเนี่ยมันจะช่วยให้อากาศถ่ายเทได้อย่างสะดวก ช่วยในการระบายความร้อน ช่วยในการยืดอายุการใช้งานของตัวเครื่องด้วย แต่ถ้าเราใช้งานบนตักบนพื้นที่อ่อนนุ่ม บนเตียง หรือกระทั่งตัวผ้าห่มเองเนี่ยวัสดุเหล่านั้นเนี่ยมันจะไปบังทิศทางการระบายความร้อนทำให้เครื่องมันร้อนเกินความจำเป็น และยิ่งเราใช้งานนานๆต่อเนื่องไปเนี่ยมันจะทำให้ความร้อนสะสมอยู่ในตัวเครื่อง และมีโอกาสที่จะทำให้เครื่องพังโดยรวดเร็วนะครับ เพราะฉะนั้นการใช้งานเครื่องโน้ตบุ๊กที่ถูกต้องก็คือการวางบนพื้นราบลักษณะนี้นะครับ หรือการวางบนที่วางโน้ตบุ๊กด้วยก็จะดีนะครับ ช่วยให้เราพิมพ์ได้อย่างสะดวกมากขึ้น และยังช่วยยืดอายุการใช้งานของโน้ตบุ๊กด้วย เพราะฉะนั้นอย่าวางโน้ตบุ๊กบนที่นอนหรือที่อ่อนนุ่มบังช่องระบายความร้อนจะทำให้โน้ตบุ๊กพังไวได้ครับ